ก็มาสรุปหลังเกมครับฮิเมจิสามารถคว้าแชมป์ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ 19 25 23 25 25 15 25 20 แล้วก็ 15-13 นะครับเกมวันนี้ต้องบอกว่าฮิเมจิเกือบหลับเพื่อนๆเกือบหลับจริงๆนะ2เซตแรกมีความเก่งให้เราเห็นนะครับเราจะเห็นได้ว่าฮิเมจิเนี่ยเล่นเก่งมากๆแต่พอเซต3เซต4เซต5ครับเหมือนกับว่าเขาไปปรับในเรื่องของ mindset ว่าเล่นแบบฟรีๆเล่นแบบ joy ๆอะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้ฮิเมจิกลับมาชนะได้ครับโอ้โหสร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ด้วยเลยครับบุ๋มบิ๋มเองก็สร้างประวัติศาสตร์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้บิ๋มทำไป 27 แต้มนะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นแต้มที่โอ๊กตอนไลฟ์สดเนี่ยก็ช่วยกันนับกับเพื่อนๆนะมันอาจจะมีคาดเคลื่อนอะไรไปบ้างแต่เราใช้คำว่าประมาณ 27 แต้มแถวๆนี้นะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับฮิเมจิครับก็คว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยครับเกมวันนี้เนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่ามันใกล้เคียงกันเพื่อนๆฮิเมจิกับสปริงเนี่ยใกล้เคียงกันมากคือไม่ว่าจะเป็นฝีไม้ลายมือไม่ว่าจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับมันดูใกล้เคียงกันหมดแต่ว่าวันนี้ต้องยอมรับว่าโมเมนตัมมันพลิกกลับมาทางฝั่งฮิเมจิจริงๆหลังจากที่ฮิเมจิเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะเซตที่3เซตที่4ได้เลยครับมันเลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นทางฝั่งของฮิเมจินะครับส่วนอิซามิสึสปริงเขาก็เต็มที่แล้วเพื่อนๆเพียงแต่ว่ามันสู้ไม่ได้จริงๆครับมันสู้ไม่ได้จริงๆในเรื่องของความนิ่งในช่วงเซตหลังๆนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าสุดๆจริงๆสำหรับทางด้านของฮิเมจินะครับบุ๋มบิ๋มของเราเนี่ยช่วยสุดๆแล้วเพื่อนๆเกมรุกเกมรับครับคือจัดหนักจัดเต็มจริงๆ คือเล่นแบบว่าไม่ยั้งมือเพื่อนๆคือตีแบบไม่ยั้งมือจริงๆแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโอ้โหวันนี้แอดไม่รู้จะพูดยังไงคือเฮไปตอนไลฟ์เนี่ยเต็มที่แล้วนะครับการมาอัดคลิปหลังเกมเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความ happy นะครับถึงแม้ว่าเราจะเชียร์แบบหัวใจจะวายก็ตามครับแต่เกมนัดนี้มันเป็นเกมที่ดีจริงๆครับตัวบุ๋มบิ๋มเองก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับปีที่แล้วเนี่ยเพียวได้นะปีนี้ลุ้นให้บิ๋มได้แล้วก็ได้จริงๆด้วยเพื่อนๆแล้วบิ๋มเนี่ยเป็นตัวหลักเลยเป็นตัวหลักคนสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆที่พาฮิเมจิมาถึงขนาดนี้ได้เนี่ยเราพูดได้เต็มปากจริงๆว่าตัวของบุ๋มบิ๋มเนี่ยมีส่วนสำคัญ มากๆเพื่อนๆมีส่วนสำคัญมากๆครับที่ทำให้ฮิเมจิได้นะครับแล้วก็วันนี้มีหลายๆคนโดดเด่นนะอย่างอาริสะอิโนเอะวันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นในระดับหนึ่งนะแล้วก็มีทางด้านของไอริเมียเบะที่โดดเด่นด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนก็ถือว่าช่วยกันเล่นและทำผลงานได้ดีสุดยอดจริงๆครับบุ๋มบิ๋มต้องใช้คำนี้เลยครับว่าสุดยอดจริงๆเพื่อนๆไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนอกจากคำนี้แล้วครับคือดีจริงๆเล่นดีแล้วก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเพื่อนๆสำหรับบุ๋มบิ๋มเนี่ยโอ้โหสุดๆสุดๆไปเลยเลยครับใช้คำนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ Oaker มีคอมเมนต์ของแฟนๆญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆด้วยนะอ่ะไปกันที่คอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่บีบหัวใจมากๆยินดีมากๆที่ฮิเมจิกลับมาได้มันเป็นประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมทำได้ดีจริงๆฮิเมจิ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายินดีด้วยฮิเมจิพวกคุณเล่นได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่ายินดีด้วยมันเป็นเกมที่บ้าคลั่งมากๆอะไรประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายินดีด้วยนะมันเป็นการกลับมาที่ยอดเยี่ยมฮิเมจิเนี่ยสุดๆไปเลยอ่ะประมาณนี้นะเพื่อนนะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆกลับมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะวิกตอเรียนะประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ดีจริงๆมันเป็นเกมที่สุดยอดมากๆสนุกจริงๆทั้งสองทีมเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยม และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายินดีด้วยนะคุณคือ number one ในญี่ปุ่นนะประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพเกมเนี่ยมันไม่สามารถคาดเดาได้เลยขอบคุณมากๆสำหรับความสุขที่มอบให้ฮิเมจิคุณคือทีมที่ดีมากๆมันคือทีมที่ยอดเยี่ยมจริงๆมันเป็นอะไรที่วิเศษมากอ่ะ feeling ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็บอกประมาณว่ายินดีด้วยฮิเมจิคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าฉันคิดว่า ฮิเมจิเนี่ยจะแพ้ไปแล้วนะแต่ว่าก็ยังกลับมาได้ครับเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่าเกือบจะน้ำตาไหลแล้วนะแต่ฮิเมจิก็ทำได้ดีจริงๆพวกคุณกลับมาได้และพวกเราก็สามารถเอาชนะได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกประมาณว่ามันเป็นเกมที่เล่นได้ดีกันจริงๆ comeback ได้ดีมากๆมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆฮิเมจิและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่าเกือบจะแพ้แต่ว่าก็กลับมาได้เนี่ยฉันชื่นชมหัวจิตหัวใจจริงๆแต่วันนี้ซามิสึก็เล่นดีด้วยทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่อันนี้แอดเห็นด้วยเลยเพื่อนๆตัวฮิซามิสึสปริงนะครับด้วยความที่ปีที่แล้วพวกเขาก็ผิดหวังนะครับในการเข้ารอบชิงมาปีนี้พวกเขาหมายมั่นปั้นมือคือกะมาใส่เต็มที่เหมือนกันครับ กล่องเซตแรกก็ทำได้ดีเพียงแต่ว่ามันต้านทานไม่ไหวจริงๆเพื่อนๆฮิเมจิคือมาเร่งตอนปลายครับสปริงเนี่ยคล้ายๆเป็นประเภทแบบต้นจัดประหยัดปลายนะแต่ฮิเมจิเนี่ยเครื่องดีเซลตอนปลายเนี่ยเร่งได้แบบเดือดๆเลยครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่ามันเป็นเกมที่ระทึกมากมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะที่จะกลับมาได้แบบนี้ยินดีด้วยฮิเมจิและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าเซต1เซต2เนี่ยฉันเกือบจะเป็นลมไปแล้วนะแล้วเซตที่3เซตที่4เซตที่5เนี่ยกลับมาได้พวกคุณยอดเยี่ยมมากๆยินดีด้วยพวกคุณคือแชมเปี้ยนของญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะเพื่อนนะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ายินดีด้วยฮิเมจิช่วยกันเล่นแล้วก็ทำได้ดีกลับมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่พวกคุณก็กลับมาได้ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆญี่ปุ่นที่ยกนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาก็ยินดีกับฮิเมจิครับคือเกมอย่างเงี้ยวันจริงๆเนี่ยเกมวันนี้มันเป็นเกมที่ดราม่าพอสมควรนะ เพราะรู้สึกว่าทางฝั่งของฮิเมจิเองนะครับพวกเขาก็ถือว่าโดนนำไปก่อน2เซตแรก จากใจจริงโอคิดว่าโอกาสกลับมาได้เนี่ยยากแล้วแต่ก็ไม่ได้ทิ้งโอกาสแบบว่าเฮ้ยจะกลับมาไม่ได้นะโอก็ยังเชื่อในความเป็นเจ้าแม่5เซตของด้านฮิเมจิอยู่แต่ถามว่ากลับมาได้เนี่ยยากไหมก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่ามันยากมาก แต่สุดท้ายบุ๋มบิ๋มก็ พาเพื่อนร่วมทีมกลับมาได้จริงๆเซตที่5เนี่ยหลายๆคนโดดเด่นนะไม่ว่าจะเป็นบิ๋มแล้วก็ไอริมิยาเบะเป็นทางฝั่งของอาริสะอิโนเอะเนี่ยหลายคนทำได้ดีจริงๆนะครับสุดท้ายก็ช่วยกันเล่นกลับมาได้นะครับสิ่งที่เราเห็นในทีมฮิเมจิวันนี้คือการแก้เกมของโค้ชที่ต้องบอกว่าดีมากๆเพื่อนๆการ drop ทางด้านของทานากะนะครับแล้วก็การดึงทางด้านของแอนนารูนิเกอร์ลงมาเนี่ยครับทำให้หน้าบล็อกของฮิเมจิแข็งแรงขึ้นมากๆครับการบล็อกดีมากแล้วทางด้านของแอนนารูดิเกอร์เนี่ยช่วยในเรื่องของเกมรับได้ดีจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกกันตรงๆว่าคือเซต1เซต2เนี่ยตัวตีของฮิเมจิยังไม่ค่อยมานะครับไม่ว่าจะเป็นอาริสะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไอริมิยาเบะอะไรแบบนี้คือเหมือนกับว่ามีบิ๋มที่พอตีประคองได้อยู่นะครับในเซต1เซต2อ่ะแต่พอเซต3เซต4เซต5เนี่ยโอ้โหอันนี้จัดเต็มจริงๆคือบิ๋มจากเซต1เซต2เนี่ย full แล้วนะ full ขึ้นมาอีกในเซต3เซต4นะครับเซต5รวมถึงทางฝั่งของอาริสะอ้าวเฮ้ยก็เริ่มตีได้ทางฝั่งของอาริมิยาเบะเริ่มตีได้เกมรับเหนียวขึ้นสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญครับทุกคนช่วยกันเล่นเกมรับทุกคนมีสปิริตทีมที่ดีครับสุดท้ายก็สามารถที่จะคว้าชัยชนะแล้วคว้าแชมป์ต้องบอกว่าไม่ง่ายครับในการเจอในรอบชิงเลยครับจริงๆฮิเมจิเองเนี่ยเกือบจะหลับตั้งแต่เกมเจอเดนโซ่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายกลับมาได้สิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องยอมรับเลยว่าตัวฮิเมจิเนี่ยเป็นทีมที่แพ้ยากจริงๆเพื่อนๆแพ้ยากจริงๆนะครับสิ่งตรงนี้สำคัญมากๆครับโอ้โหที่ทำให้ฮิเมจิมาอยู่จุดนี้ได้นะครับโอ้สุดจริงๆครับเพื่อนๆโอ้ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆของทางด้านของฮิเมจินะครับเพื่อนๆอ้าวยินดีกับบุ๋มบิ๋มกันไปก็วันนี้ก็27แต้มนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ